หลอดโอ้โห ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ดัด
เอ๊ะ
เป็น
ไม่ดัดตัวคีบัว
อัดว่าไงเกมนี้คิดว่าไงครับ
เออผมดูจากสถานการณ์แล้วนะครับผม
เล่นลิงหน่อยพี่มังกี้เหรอมังกี้ไม่เก่งเลยครับ พอเป็นแต่เล่นไม่
ทีมเรามีหลอด มีแพนด้า
พอตัดออกไปเรามีสี่
โอเคครับ งั้นทีมเรามี4คนนะครับผม บ้าไงเพ่
<laughs>
เอ้ย มีบิ๊กบอสกลัวอะไร
อะไรนะ
เต่าบิ๊กบอส
เอ๊ะ
จะบวชพี่ใช่ไหม
I hate plumbers!
บวชอะไร
โอ้
กดมาอ่ะ ใครได้กวดวะ
Open the floodgates!
ผิดคนโทษทีไม่ใช่5678ผมไม่ใช่5678หรอกครับถ้าผม5678ผมไม่มากล้ากากอย่างนี้หรอกนะ
ที่มีแก888ฮะ
ผมมิกเอสครับ แซดมิกแซด
มิกเอส <laughs> มิกเอสเลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็อยู่แคนนั้น
ผมมิกครับแคนมิกแซดเนี่ยเป็นไง
บอก พาผมเข้าแคนหน่อยฮะอย่างนี้เลย
ถ้ามิกแคนมิกแซดนี่ใช้ได้นะ
เออ สร้างแคนให้ทีดิ
แคนมิกแซดปะล่ะ
ไม่เอา เป็นอะไร เป็นชื่อพี่มิกคนเดียว
ตะเวทปะ
โอ้
เท่นะเว้ยความหมายดีด้วย
เดี๋ยวเจ
มันแปลว่าอะไร
ความหมายว่า
ความหมายว่าแบบ พวกแบบฆาตกรโรคจิตอะ
มันความหมายดีตรงไหนวะพี่
<laughs> จริงจังนะเนี่ย แบบว่าเราเถื่อนมากไงเราเป็นฆาตกรโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฆาตกรนี่ก็เถื่อนนะแต่โรคจิตนี่ไม่เถื่อนพี่
ใช่อ่ะ
อืม
เอ้าร่างนี้สวยตรงไหนเนี่ยไอ้พัด ตาทุเรศทุลังมากเลย
อ้าว เดี๋ยวฟังเสียงตี สุดยอด
ยังมีการเป่าลูกโป่งด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฟี้ยวพี่
This place needs a disaster! I hate plumbers!
โลไม่ดัดเพื่อน เออ ถ้าผมไม่ได้เล่นกลางแล้วผมไม่เกิดเว้ย
เต่าอะนะ
I'm gonna level you! Open the floodgates!
เต่ามัน skill แรงอ่ะ
Quartermasters!
เดเมจเบนว่ะ
Can't hurdle the turtle! Open the floodgates! I'm gonna level you! I'm going! Can't hurdle the turtle!
อ่ะสัตว์หืม
Quartermasters!
เอ้าใช่เอ้า
Open the floodgates! I'm going! No one's gonna get a hit in!
ศัตรูหายไป
Plumber alert! No one's gonna get a hit in!
I'm gonna level you!
อืม
Open the floodgates!
ต่อเก่งมากเลยอ่ะ
No one's gonna get a hit in!
ต่อเก่งมาก
Can't hurdle the turtle! This place needs a disaster! Quartermasters! Blah! I'm gonna level you! Open the floodgates!
แม็กมิดแม่งหลายคีบยากกว่าพี่ว่า
I'm going!
พี่ติดเล่นตัว damage ไปแล้ววะ
No one's gonna get a hit in! Quartermasters! Blah! I'm gonna level you! Open the floodgates! Yeah! No one's gonna get a hit in! Huh. I am a boss you can't even fight and win on easy! I hate plumbers! Huh. I'm going! Yeah! Quartermasters! Blah! Can't hurdle the turtle! Open the floodgates!
นิ้วคนเลยครับ
No one's gonna get a hit in!
ไมดัสไปเก็บรูนบน
Can't hurdle the turtle!
ดัดเหรอหรือว่าตัวอะไร
ไมดัส
I'm gonna level you!
หายเลยนะ
I am a boss you can't even fight and win on easy! Can't hurdle the turtle!
ไปเก็บทุกรูนเลยวะเนี่ยไอ้ เหี้ยหาย
This place needs a disaster!
นาน
I hate plumbers! This place needs a disaster!
โอ้โหแพนด้าจะ เตะเข้าไปทำไม
No one's gonna get a hit in!
นี่
อื้อหือค้าง
Aquarius is such a beautiful goddess. And she'll be mine! Can't hurdle the turtle! I'm going! I am a boss you can't even fight and win on easy! Can't hurdle the turtle! Huh. Plumber alert! This place needs a disaster! I am a boss you can't even fight and win on easy! Plumber alert! I hate plumbers! I'm going!
ให้กูล้างคีบไว้เฮียอืม
Quartermaster!
แป๊บนึงแพนด้าใจเย็นนะ
หัวร้อนนะหัวร้อนนะพี่
Open the floodgates! I'm gonna level you! Quartermaster!
ได้ดิเอ้า
Cutting prizes! I hate plumbers! I'm going!
I hate plumbers!
ใกล้ๆเปิดเลยนะ
Going.
เย็นใจเย็นใจเย็น
I hate plumbers!
แหมมาเงียบซะด้วยสิ
หมาแวว
มาเงียบซะด้วยสิ
เนี่ยมันวิ่งมาใกล้เปิดแม่งเลย
Open the floodgates!
เฮ้ยไม่ดัด ว่าไงวะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
Open the floodgates!
เกมนี้เบื่อเลยแม่งที่
No one's gonna get a hit in! This place needs a disaster!
เวลาตีมึงอะตีคีปดีกว่า
Can't even fight and win on easy!
ช่วยคุณยังไงครับ
This place needs a disaster!
โอ้แม่งตีวิททิ้ง เมียนตายแล้ว
มันได้มาแล้วเวลสองเอง
This place needs a disaster!
สวัสดี
โอ้โห skill โคตรแรงเลยไอ้
สองคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลย
จุ๋ย
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เวลน้อยจัดเลยกดสบายเลยน่ะ
ครับ
I hate plumbers! This place needs a disaster!
ได้เร็วเนี่ยเปิดมันก็ตายเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปซ้อนก็ได้
Quartermasters!
เอ้ยมีตัวมาล่างสาม
โอ้ยสวิตช์เวลหก
ล่างเยอะนะ
Hate plumbers! I'm going!
ป้อมก็ไม่เว้นพวกมึงอ่ะ ไม่รู้ไปเก่าจากไหนมา
Quartermasters!
สามตัวสามตัว
ไม่ดัดนะ
I'm going!
เปิดนะ
Open the floodgates!
ของชิ้นนี้แม่งดีว่ะเฮียชิ้นเดียวแม่งเพิ่มเลือดชิบหายไว้พวงมาเลย
ใช่
support มันชอบออกกันเลยครับ เลือดโหดๆอะ
พี่เดย์
I'm going!
ไปละเดินละเดินตะลอนต่อ
เดินบนจะโดนหนักเว้ย น้อง
มันปรับใหม่พี่ถ้าของเราเต็มเราซื้อของไม่ได้อะ
ได้สิ
ตรงเนี้ยไอ้ตรงป่า
ไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ กด B ดิครับกด B
ไม่รู้เหมือนกันครับ
กด B ดิเวลาจะซื้อของอ่ะ ต่อพี่ในป้อมนะน้องนะ
มาท้องเดียว
Open the floodgates! Even fight and win on easy!
I hate plumbers!
ศัตรูหายไป
Open the floodgates! I'm going! Can't hurdle the turtle! I hate
ไปดูพี่เต้ก่อน
โอ้ยช่วยแล้วพี่
Quartermasters! Open the floodgates! I'm going!
งั้นแน่ <laughs> เขาต้องมีท่าของเขาประจำ
You can't even fight and win on easy. Quartermasters! I'm going!
เก็บรูนต่อ ขอบคุณ subscribe นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูขอโทษทีนะ ถ้าดูทันเดี๋ยวไปอ่านย้อนหลังให้นะครับ ขออภัยด้วย
แล้วก็มีมันออกเลยทำไมพัด
อะไรพี่ โอ้โห rune ตานี้โคตรโชคดี เดี๋ยว rune เดี๋ยว rune
This place needs a disaster!
ไม่ตอบไอ้เหี้ย
อะไรพี่
I'm gonna level you!
นี่เขาออกของอะไรกัน
โคเด็กไงพี่
เนี่ย
จริงผมชอบออก
I'm going! Can't hurdle the turtle! This place needs a disaster!
เออ
I'm going! No one's gonna get a hit in! This place needs a disaster!
มีทุกคนเลยนะ กลางหายาว
แม่งเอาพี่ว่ะ เอาพี่ว่ะ
Quartermasters! This place needs a disaster!
เหี้ยตาย
I hate plumbers! I'm gonna
ผมเล่นเกมเนาะผมก็หน้าปกติอะครับ
Hold on to your high score!
เล่นเกมมันก็ไม่รู้หรอกครับว่าหน้า
Mean final boss!
ปล่อยเฟลกันที
I hate plumbers! This place needs a disaster!
สวัสดีสี่คนด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่าน
Quartermasters!
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไอ้เฮียแม่งดีนายป้อมอยู่ไอสัตว์ไม่ดูเลย
เป็นบนก็ยังคงหนักหน่วงนะเหี้ย
I am a boss you can't even fight and win on easy!
ไปแล้วฮะ ไปแล้วทันไหมไปแล้วทันไหม
ตามเลยตามเลยตามเลยมาเดี๋ยวพี่เดมาแล้วเอาไงดีเดี๋ยว
This place needs
ตัด
ขอต้นไม้หน่อยครับวางตะเช่นขอต้นไม้หน่อยแล้ว
I hate plumbers! I'm going!
สวัสดี4คนนะครับสวัสดีทุกคนเลยฝากติดตามด้วยนะครับ28วิอันติเหรอพี่หรือจะรออันติ20วิอันติ
This place needs a disaster.
ไงดีวะไงดีปักก่อนได้ปะล่ะปักได้ก็ตายอยู่ อีกตันให้มันที
กูมีหน้าที่เอาอย่างเดียวเกมเนี้ย
ดอนดอนดอน อ้าวตายดิ มันไม่กลับอ่ะพี่
แข่งป้อมไอ้เหี้ยโคตรเอา
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยร้านบอกด้วย อดสัตว์
ตั้งใจนะเราก็
ของชิ้นนี้เรา
มีคลิปไม่มีตีป้อมไง
รอของชิ้นนี้เรามาก่อนเราจะดูดีขึ้น เอ้า โอ้โถ
เออแล้วเกมเนี้ย ได้เปล่าได้เปล่าพี่ได้นะ
Hold on to your high score, for here comes the mean final boss!
เตอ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 
เฮ้ยน่า เอาต่อก็ได้เฮียมันไม่ ได้มีเฮียแล้วล่ะเมื่อกี้
ไปดีกว่า
เก่งจังก็มึงกับคีป
เก่งดิพี่ผมแน่นอนผมอะ
ขอคีปได้ปะ นี่อ่ะ
50 บาท
นี่
สวัสดี5คนด้วยนะครับ
เดิน
สวัสดีทุกคนเลย
เดินไปไหน
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เจอกับเองแล้วกันพัดไปด้วย เดินในการเดินให้
This place needs a disaster.
เนี่ยผมจะไปเอา เนี่ย
I hate plumbers.
Hold on, not ready.
ไปไหนวะ
หายไปไหนวะ
ดาวเอา
นู่นนู่นนู่น
This place needs a disaster.
อู้สุดยอดพี่ อุ้ย
Just wait until that bothersome plumber sees the mess I'm going to make.
ตายแล้วตายแล้วแหละตอนเนี้ย
Quartermasters, blah! Hold on to your high score, for here comes the
ตามได้ปะ
ได้อยู่
mean final boss!
เอ๊ะ
Sorry, Aquarius is in a different castle.
โคตรเอาอ่ะน้องคนเนี้ย
I hate plumbers!
บิ๊กบอสบิ๊กบอสนะฮะ
Open the floodgates! I hate plumbers! Quartermasters, blah!
สายลำแข้ง
I'm going!
มานาแป๊บ
Open the floodgates!
ลำแข้งรูล่างไปล่างดีกว่า
น้ำรีจูเอาแม่งเมื่อกี้ ถ้ามันได้ก็น่าจะพอกูค่าขวดแค่นั้นแหละไอ้สัส
สวัสดี5คนนะครับสวัสดีทุกคนเลยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
ผมว่าว่ะ
แล้วไงอ่ะแล้วไง
I hate plumbers! I'm going!
หลังเต็มเลย
I hate plumbers!
เอ๊ะ
This place needs a disaster!
เฮ้ยได้ดิ
อุ้ยคูณ2ว่ะ เอาเรื่อง
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ก็ว่ากูเป็นจะไม่คุ้มวะ คิดถูกแล้วเนี่ยกู support แล้วเนี่ย
This place needs a disaster.
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมฝากกดไลค์ติดตามมาด้วยนะ
ต้องออกอะไรอ่ะพี่ไม่รู้จริงๆ Codex เหรอ
ไม่แน่ใจว่ะ
Open the floodgates!
เอกเหรอ เอกใหญ่ไปปะวะ
I'm going!
โคตรใหญ่เลยดีกว่า
Open the floodgates!
ฟอนเหรอ จบ ไหม
Hold on to your high score, for here comes the mean final boss!
เทศที่อะไรวะ
I am about
One of your structures is under attack.
Win on easy. I'm going!
เก็บรูนต่อ
I hate plumbers! Open the floodgates! I'm going! I hate plumbers!
พัด
Open the floodgates!
ไปไหนแล้ววะหลุย
นู่นครับ
This place needs a disaster! I hate plumbers!
จ้ะ ควร
Open the floodgates!
เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวะ
มิก ใจเย็นพี่
Open the floodgates!
ไปตามป่วนๆมันเฉยๆพวกมันลุมพี่สัตว์
Plumbers! No plumbers are gonna rescue my aquarium!
ป้อมมันดิรีบจบดิ
รีบอยู่นะ
Mine will hurt you!
ทำไมเสียงมันเปรี้ยวพี่
เดี๋ยวอ่ะ
ครับ
วางตัวปลอมรัดป้อมนายพัด
Plumbers are
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
จบหยุดทันหยุด ทัน
One of your structures is under attack.
เบดไม่งออกดูดเลือดหมูให้เมดเวน
เราไปแล้ว
ให้เมดเวนออกของแปลกๆกว่าพัดดูดิ
This place needs a disaster!
สายนี้เขาโหดจริง
สวิป สวิป
Open the floodgates!
เข้ามาแล้วครับมาแล้วครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
I hate plumbers! No one's gonna get a hit in!
นี่นะเมดเบนจะตายห่าแล้ว
Absolutely.
นี่นี่นี่หลุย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 
I hate
นี่หลุยนี่
ครับ
plumbers! Can't hurdle the turtle! Quartermasters!
ไปแล้วกลับบ้าน สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ 11-0 นะฮะ ก็พยายามต่อไปทาเคชิ เต่ามหาตภัย
แต่พี่ตันไม่ค่อยคูณเลยวะเทียพีแม่งตันคูณ4
<laughs> ดวงล้วนๆ
พี่เจมันจะเอาพี่
น่าสู้ได้นะถ้ามีอันตี
ไม่มีมานะ
เฮ้ยสู้ได้นะ วิ่งมาทางกูสิโว้ย
นี่ ดีเจน สกิล2 วิ่งเลย
ตันให้ก่อนรอก่อนเอ้า ต้องรอพี่ตันก่อนแล้วเองค่อยเก็บ
I'm going!
พูดได้ป่ะ
Open the floodgates!
ไม่เอาเลยพี่
This place needs a disaster!
Bloody hell!
I'm going!
ไม่มีมานะทีนี้
Plumber alert!
Bloody hell! Absolutely
เนี่ยจังหวะเป๊ะอะพี่
Contemptible.
ไอ้สัตว์อีก2ตัวเยี่ยขอหน่อย
แล้วเหรอ
จะอิ่มแล้ว นี่ไงเจอโจทย์แล้วไอ้เหี้ยจะอิ่มแล้ว
Open the floodgates! I hate plumbers!
ในเหอะเลนกลางเนี่ย
No one's gonna get it!
โหแม่งไม่ให้กู
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
จะดันยาวเลยวะฮะ เกินไปเปล่า
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ้าว บิงไปไหน
ผมพีเคลงทุนเฮียอะไรวะเนี่ย
มีปะไอ้เหี้ยบิงหนีไปเลยหาไม่เจอไอ้สัตว์โอ้ยรูนบนวะ
ตัวแม่งไม่มีเฮียอะไรเลยจริงๆอ่ะ
ใครพี่
แบ็กสมิธเนี่ย ตัวแม่งน่ารักชิบหายเลย
ตันคูณ4 ได้จบแล้วแบ็คมิดเนี่ย
ออกอะไรต่อดิพี่เตียงแรงอ่ะ
I'm going!
ฮัลโหลครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ
มิก
ไรแล้วแต่
แล้ว แล้วแต่โปะ
ก็มีแล้วโลฮิวอ่ะแล้วแต่กดซื้อมายังไม่ได้กดเลยอ่ะ เอีกแล้วเพียบแมสซีนี่เพียบ อัพเมดเบนไม่จบไม่สิ้นว่ะรีบเอ็นนะ
One of your structures is under attack.
This place needs a disaster.
อย่ามาเอ็นเล่า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
2ตัวเอง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Can't hurdle the turtle.
One of your structures is under attack.
ไปดิไปดิโลฮิวไปดิ
Bloody
เดี๋ยวบล็อกที่บล็อกให้
contemptible.
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้โหเรียบร้อยดิ ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
คุยเอ้ยอิมโทไอ้สัตว์
ได้อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
นุนเยี่ยวเหนียวอะ สวัสดีทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะฮะ
เล่น support อะเกมเนี้ย ที่ไม่ได้ kill เลยไม่เป็นไร assist อย่างเดียวทีมชนะก็พอเล่นพวกตัวตันพวกตัวนี้มันไม่ใช่ตัว kill แล้วอะ
ใช่นึกถึงตอนผมเล่นนี่ดิเอ็มจีเนียดิ
คิดถึงตอนที่
ไอ้สัตว์ไม่ได้อะไรเลย
เราเป็นตัวคิวแล้วเราก็ เราเป็นตัวเดินเกมนะหวาดแล้วก็ไม่หวาดไอ้เหี้ยเรา
ผมพกหวานไปโดนแก้หมดอะจำได้เลยอะ
เกมนี้ไม่ต้องหวาดไม่ต้องอะไรด้วยสบายใจหาแล้วอย่า ประโยชน์ของเราคือแค่ออกเสกครับผม
เสกผมได้แล้วพี่
แต่ได้แล้วเหลือ2,600ได้เสกแล้ว
ผมได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
Most flowers are pretty, but mine will hurt you. This place needs a disaster.
เอามาแก้เกมนิดนึงแม่งกวนตีน
ทองกลางใหม่ไหมครับ อีกสักรอบไหมจะได้จบๆไป
This place needs a disaster.
จบเลยได้ยิ้มแล้วพอใจแล้ว
Open the floodgates.
เรียกแพนด้าให้ผมแต่แรกก็จบแล้วเนี่ย
Quartermasters. I hate plumbers.
Assist อีกแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับชินแล้ว
Open the floodgates.
กลางเลยหลุยไม่ต้องเดิน
อันนี้ normal เลยนะพี่
หม้อดิ
normal ฮะ
เอาละลืมซื้อของอ่ะ
This place needs a disaster.
โอ้ยไม่ตายหรอก นี่ทำติดได้ปะ
3
I'm going.
ไม่คูณว่ะ
เฮ้ยพีเด
Open the floodgates. I am a boss you can't even fight and win on easy.
พีเด
Quartermaster.
รอช่วยอยู่หลุย ฮีโร่ฮิวพี่มีฮีโร่ฮิวรอจังหวะฉุกเฉิน เดี๋ยวเพื่อนโดนพีเดอยู่เฮียมึงเรียกดิพัท
Open the floodgates.
บอกแค่พีเดพีเดพี่จะรู้ปะล่ะว่าเองโดนเองไม่ได้โดนหรอก
ผมโดนพีเดพี่
เรียกว่าโดนขอร้อง
Quartermasters.
หาย มาเอาเลยนะ
This place needs a disaster.
แชร์ช่วยแชร์ช่วยแชร์
I hate plumbers.
ช่วยแชร์
Keep it up for more coins. Quartermasters.
อุ้ยคูณ2มาแล้วเดินมาเดินมาพี่
No one's gonna get a hit in.
เอ๊ะ ไม่แล้วมึงทำไมอ่ะทีเนี้ย เอ๊ะไปดิ มึงทำไมเฮ้ยกูได้คิวแล้ว
เออ เอื้อ
ซับก็ต้องเล่นเล่นซับก็เล่นดีอยู่เนี่ยไม่
ใช่ใช่
ถ้าสบายใจอะเนาะอะไรก็ดี
ใช่ใช่
อะไรอะไร อะไรเอ้ย
ไอ้เหี้ยเมี่ยงตีมิดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ได้เลย <laughs> อดแดกเลยโอ้เห็นมันล่อนไปแล้วเลยไม่ตาม เห็นตีไปแล้วอ่ะ ลูกไฟกำลังวิ่งเข้าหาตัวแม่งพอถึงตัวเขียนมิด สัตว์เจ็บใจจริงๆ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ skill แม่งหลุดเลย
ตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมเลย
The Hellborn have destroyed a Legion
มิกขึ้นมายืนแทงที่
แล้ววิ่งสิเอ เอเอเอ
เอ๋ต้องถอยแล้วล่ะเอ๋ เอ๋แพนด้าว่าไง เอ๋แพนด้า
Now then.
เขายังงงเขายังงงอะเขายังงง เขายังคง skill ต่อไปกูหุบกระดองตั้งนานแล้ว
คนนะครับฝากกด เพื่อนบอกว่าไม่ต้องแบกอย่าแจกก็พอครับผม
Has been destroyed.
36 คนที่ดูอยู่นะครับ
ทุกท่านเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
Has been destroyed.
โอ้
The Queen.
อูสกอร์สวยมากสุดยอด
Wins.
พี่ว่าไม่น่าเกี่ยวไกลหลุยแล้วว่ะ
ฮะ วันนี้อะเกี่ยวกับวันนี้
หลุยมาเขาก็ไม่แพ้นี่หว่า